โอ้โหอื้อเลย
เล่นอยู่อะ
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยวางประตูเลนประตู
เจ็บเจ็บโทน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 
โอนโทนหลังหน่อยโทนหลังหน่อย แตกแตกแตกโทนแตก
เจลูเมียอยากฆ่ากู
ไหนอยู่ไหนอยู่
ข้างล่าง สีแม่งเลย
เสียร่างวะเนี่ย เอาบทคืนไม่ได้เลย
พี่วีออฟเหรอพี่มิก
เออเอาเลงเก่าแม่งเอ้ยกูแครี่นี่หว่า ไม่ไหวว่ะ
ออฟเรียนเข้าสี
เอาเลงเข้าเล่นเยอะไปหน่อย
ค่อยๆนะ
เฮ้ยเป็นนี่มันเอาเยอะนะ
เฮ้ยสวย แม็กมึงเล่นซุปเปอร์แมนโหดนี่หว่า
ไอ้อุ้ยสวย
เฮ้ย สวยมึงแพ้เลนแล้ว มึงแพ้เลนแล้วนะ
อะไรพี่
อยู่แพ้เรียนแล้วไหม
เดี๋ยวใช่เพื่อนไม่ใช่
เอ้า นายโดนดูดเวล
เอ้าโดนดูดเยอะด้วย
ดูเที่ยวด้วย
เมนไม่ได้เติมนะ
ใจเย็นนะโอ้โหแรงว่ะพี่รู้เมียคนแรงว่ะจ๊ะ
โอ้
ไอ้ทาชิกูน่าจะตีไม่เข้าใช่ป่ะไอ้ฟินกูจำได้ฟินบอกทาชิน่าจะแก้
โอ้
Hayate นะ
ตัวมันค่อนข้างที่จะอึดมาก
อ๋อ
ทาชิซับนะครับแก้ Hayate ได้ดี
อ๋อ ไอ้เหี้ย นี่มันตูเลนนี่หว่า
ติดโหล
เอาไง
ต้นเกมมันน่าเกลียดกว่าเนาะ ผมไม่ไหว
ไม่ทันแล้ว
มิกซี่มิกซี่
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
ก็อย่าเล่นเปล่า
เปิดก้อนใหญ่เปิดเล่นก้อนใหญ่เล่นก้อนใหญ่
เออมันมาบีบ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 มา
กลับนะมันห้านะ
ผมว่าไม่ไหวเนาะ
ไม่มีสี่ด้วยถ้าสี่จะล้างได้อยู่
ผมเป็นจับ
โอ้ไม่กดป้อมใส่ด้วยนะ
ผมทำดีแล้ว
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูรีแล้วกูถอยแล้วนะกูถอยแล้วนะ มันโถมเลยเทสเลยว่ะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
อิลูเมียเป็นอะไรวะน่ะอ๋อ
โอ้โห
มาว่ะ วอขาดวอขาด
โอ้โห
วอขาดแก้อิลูเมียไม่ล่าเป็นไงสัตว์ก็โดนผลักอยู่นั่นแหละไม่ได้ฮิตเหมือนเดิม
เดี๋ยวตังค์ก่อน เดี๋ยวดักแอลขวา ตาชัย
หลบไปดูพี่หลบไปดู
ทาชีเนี่ยมัน
พี่หลบไปดูน้องๆเสียเวลาไป อันแน่วับใส่กูด้วย ยังได้เรายังได้
บนแอลขวาแล้ววะ
เจ็บว่ะ
โอ้โหอื้อเลย
เล่นอยู่อะ
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยวางประตูเลนประตู
เจ็บเจ็บโทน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 
โอนโทนหลังหน่อยโทนหลังหน่อย แตกแตกแตกโทนแตกโทนดิฟโทนดิฟหน่อยช่วยดิฟได้ปะ สวยเนาะเอ้าทีมมันตายหมดเลยเหรอ
อ้าว
ใช่โดนซูเปอร์แมนผม
ตายหมดตายหมดเหลือโอเมนนะครับ
โดนซูเปอร์แมนผมไง
เฮ้ยโอ้โหดิ โดนอะไรนะ
ซูเปอร์แมน
อาจจะใช่อาจจะใช่เดี๋ยวรอดูอันนี้อาจจะได้คลิปนะอาจจะได้คลิปเราจะได้ไปดู อิลูเมีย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 
ผมได้แล้วเนี่ย
จอไปดิจอ
โอเมนหายโอเมนหายโอเมนหาย
ผมเป็นลง
เออโอเมนโอเมนโอเมนเอลขวา
ตายป่ะโรเมียตายสวย
ไม่ไหวไม่ไหวว่ะ
โอ้ยตาย
โอเมนโอเมน
โอเมนมาโอเมนมา
โอเมน
วิ่งมานะ
โอเมนมา
มันกดป้อมใส่จอ
ทำอะไรครับเนี่ยไอ้นี่มา Hayate มา ไม่ใช่กูนี่หว่า
ดู
Hayate ไอ้เชี่ยตูเลน
เจ็บจัดเลยตาชัยเจ็บจัดไอ้ตาฮาชิเจ็บจัดเล่นล่างได้นะได้ล่างได้มีกดป้อม
เอาดิเค
ป่ามันเดินกับป่าออฟมันเดินนะเว้ย
เฮ้ยมัน จะตาม ตัวเดียวล่าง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 ตัวเดียว
โอ้โหแข็งเลย
เหี้ย เวนไปเวนไป
รู้แล้ว
อะไรไม่เป็นไรแต่ไม่ได้ป้อมด้วย
โอ้เสียไว้ว่ะ
พี่มิกดีแล้วไปบนนะพี่เดี๋ยวผมไปเติมให้
รีได้ เดี๋ยวรีให้
ค่อยๆดิฟดิฟดิฟออกมาดิฟ สวยเนาะ
หายแล้ว
6 นาทีแล้วนะ6นาทีแล้วนะ
ดู ดูดิฟหน่อยดู
ที่บาทแล้วตำแหน่งผม
เออนาย
ไปรอดอยู่
โอ้
จริง
เล็บกลางคนหนึ่งไหม
ไม่ได้ไม่ได้เล็บ
เฮ้ย
การต่อไปการต่อไป
กลางไม่ได้แม่งเอ้ยกูเล็บกลาง
ตายแล้ว
ดิฟ
เหมียวฟิกมา
กูเล็บกลางให้กูเล็บกลางให้
คือผมหนีสุดๆแล้วอะ คือ
ถ่ายดิถ่ายดิ
นี่แล้วอะ
เฮ้ยสวย
สวย สวย
เชียลูเมียอยากฆ่ากู
ไหนอยู่ไหนอยู่
ข้างล่าง สีแม่งเลย
เสียร่างแล้วเนี่ย เอาบนคืนไม่ได้เลย
ขอคลิปเลยขอคลิปเลยขอคลิปเลย
พี่มิก
รับการดิฟดิฟดิฟรับการ
ลุมลุมทอนตายปะวะ
ข้างบนธง
กูไม่มีเลือดเลยดิ
ล่างไม่เสียล่างไม่เสีย
โอเคไม่มียักย้าย เดี๋ยวผมกลับไปล่าง
โทนอยู่ย่านนี้ ไม่อยู่ไม่อยู่
เข้ากลางให้อีกเว็บหนึ่งเข้ากลาง
หลอน
ได้กันได้กัน
ให้อีกเว็บ
โอ้ผมรับไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวจะรับมันจะช่วยรอรับให้ไก่ด้วย
ผมเองผมเอง
นี่ประมาณนั้นน้อง ไหวปะ
เพิ่มเลือดก่อนตีเพิ่มเลือดก่อนตีเพิ่มเลือดก่อน
อุ้ย พี่ไปช่วยไม่ได้นะพี่ต้องรับ
สวยสวยสวยดิฟสวย
ไปเองไปเอง
เกมผมน่าจะเกมผมน่าจะเกมละแต่แบบมันโลแล้วมันโลแล้วเมียมันอะ
เอาเดี๋ยวเอาลูเมียได้ปะ
โอ้โห ไม่รอดหรอกลูเมีย
ไม่ถึง
โอเมนจะตายโอเมนจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยโดนไอ้ เยอะแรงจังวะทุเรศ
พี่มิกบ๊ายบาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟลา
เฮ้ยเห็นป่ะจอนเห็นป่ะ เห็นป่ะ
ไม่เห็นผมอยู่ล่าง
โอเคโอเคเมื่อกี้ไม่เห็นช็อต god พี่หรอครับน้องๆอันนี้คือความลับของ Polify นะครับ skill play สุดเมื่อกี้ไม่เห็นจริงดิพี่เคยเห็นช็อตเมื่อกี้เลยเหรอจริงปะเนี่ย
เห็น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 อยู่เห็น
เห็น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 
ถ้าผมใส่รัวอยู่กับโอเมน
โอ้โห
พี่ทำอะไรนะพี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แต่พี่ทำอะไรนะ
ไปดูเองต้องไปดูคลิปนี้เลยคือช็อตนี้คือ
อ่า
god จริงห้ามแชร์เลยนะเล่นยากกันทั้งเซิร์ฟบอกให้เจอช็อตนี้ไป
โอเมนมันวิ่งขึ้นบนล่างระวังนะ
โอเมนตัวเดียวโอเมนตัวเดียวโอเมนตัวเดียว
ล่างอะไรตัวโอเมนอะตัวเดียว
โอเมนอะโอเมนอะได้นะ
รับล็อกให้
เลนมาเลนมา
เออ
เฮ้ยล่างมันจะยาวเกินเบอร์นะถ้าไปสี่อะ
จะไปเองได้จะไปเอง
ไหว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 
เรามาเล่นกับผมเนี่ย
ไอ้โทนตัวเดียวข้างล่างโทนตัวเดียวข้างล่าง
ไปล่าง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 
ไม่โทนไม่ต้องเคลียร์มังกรก่อนเคลียร์มังกรก่อน
ตัวเดียว
มีลองโทนมาปิด
ระวังตัวเรียน
โอ้โหโอ้ย
โอ้ยกดปิดละ
กูเชื่อใจเพื่อนเลยเนี่ยช็อตเนี้ย
อยากเบิร์ดรูปเหี่ยวอ่ะสนใจไหม
มันมีโอ๊กมันมีโอ๊กมันมีโอ๊กนะ
ผมจะเคลียร์ด้านบนอ่ะมันด้านบน
ไอ้มันแข่งแล้วมันแข่งแล้ว
เอ๊ะมันเสียแข็ง
เฮ้ยมันลงไปกลาง
ค่อยๆค่อยๆฟิกด้วย
พลิกด้วย
แล้วนะมันลงไปกลางแล้วนะ
ฟิกด้วย
สวย
ลงไปกลางแล้ว
ไม่มีฟิกดันนะเว้ย
ให้ผมยืนได้ผมยืนได้มาหน่อยมาหน่อยมีเกี้ยว
สวยเฮ้ย
ค่อยๆนะไม่ได้ไม่ได้
สวยสวยจอนสวยตามมึงไวดีกว่ากูต้องกด
โลจัดโลจัดเลย
โอ้โหเป็นจับไปที่อ่ะ
Purify ก่อนเข้านี่หว่าแม่งเอ้ย ไม่ได้เคยไม่ได้เล่น Hayate นาน โดนล็อก
โอเมนเอานกอยู่น้องเอาปะ
ได้เฮ้ยมันเห็นแล้วนะ
บน safe บน
เอาเว็บเอาเว็บเอาเว็บ
safe โอเคกูนี่หว่าบน มันเอา dark นะเว้ยถ้าเราโผล่เยอะไม่มันเอาอยู่แล้วถ้าเราโผล่น้อยก็มันก็เอา
พี่ต้องมาอยู่กับผมแล้ว
ตัวมันโซนก่อน
ก้อนใหญ่
ไอ้ทุเรนอยู่ทุเรนอยู่ล่างทุเรนอยู่ล่างทุเรนโผล่ล่าง
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
เฮ้ยผมไปเล่นกับดิฟนะ
ได้ไปได้ โอ้ยโทนงัดเดียว
ดิฟสุดในบ้านเดี๋ยวแทงเนี่ย
รอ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  อะไรอะไรเอาให้ตายนะเอาให้ตายมันไม่ปิดนะมันไม่ปิดนะมันไม่ปิด
มันปิด
ช่วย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 
มันไม่ปิดนะมันไม่ปิดนะ ไปช่วยไปช่วยได้ไปช่วยได้ไปช่วยได้ ดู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 
มานะ เดี๋ยวผมรอส่วนนะผมมีฟิกส่วนนะไปอ่ะ
สวยครับ โถกระโดดอีกแล้วกูให้เดินเส้นนี้เลย
มันได้
โยกของได้ปะโยกของได้ปะ
ค่อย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 เดี๋ยว
ได้ได้ได้
ยิงโลมากเลย
ต้องมีคนเคลียร์ล่างอะ เล่นคลองกันสามนะระวังนะเคลียร์กลางก่อนก็ได้
เหมือนมันจะเหมือนมันมาเหมือนมันรู้
ไปเลย
ไปคนก่อนก็ได้นะตามจริงอะ โดนเรา
เรียกไฟได้อะ
เจ็บอ่ะพี่เจ็บมากเลยนะ
ไม่ได้วะไม่ได้วะ
มันไล่พี่ใช้มันไล่พี่มันไล่พี่ใช่ มันตัวมันไอ้ที่มันแข็งด้วย
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
ทำเลิก
โอเมนมาโอเมนมาไปล่างก่อน
กูเล่นเกิดแล้วนะกูเล่นมันเกิดแล้วนะ
ถ้าผมมาล่างนะผมมาล่าง
ตึงว่ะ มันคือตึงแท้
ผมจะรอเคลียร์บน
เราต้องโซนไว้อะกูเก็บไปนี่ก่อน
โอเมนอยู่นี่
พี่ต้อง
เฮ้ย
พี่ใส่
พี่มิกมานี่ดิพี่
กูมีเลสกูมีเลส
พี่ใส่โทนไว้บอก
ไม่ได้ไม่ได้กูต้องโซนไว้ว่ะแม็กกูต้องโซนไว้ว่ะ
มิกมาเอาไป เดี๋ยวผมกลับเอง โอเมน เอ้ยเสียตินะออกก่อนนะ ผมต้องทำล่าง
ยืนได้มีเคียวอยู่
ค่อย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 
ไอ้กูเล่นเพิ่งเอามังกรเสร็จที่หลัง
โอเมนไปโอเมนไป
โอ้โห
กดนิ้วกูช้าว่ะ ไอ้นี่รอดไปแล้วโทษที
ปีนี้แม่งเลยเฮียแต่มันล็อกกู
เฮ้ยมันตูเลนตีกรอยู่อ่ะ
มีคนตีมังกรตัวเล่นเจ็บนะเว้ยถ้าตีกรคนเดียว
ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยไปผลักเอามัน
ตายตาย
ล้างให้ก่อน
ตาเชียนตี
โอ้ยอย่าให้มันยิงกูเจ็บ
เฮ้ยไม่ไหวถอนนะ
ค่อยค่อยได้เราได้ไข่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 
เรามารอเคลียร์บนได้นะเฮ้ยนี่
พี่มิกต้องมาแอบ
อยากดันล่างว่ะ
สักไฟหนึ่งอะพี่ว่าโอเมนอะ
ได้กูสปิดแล้ว
ผมทำอะไรไม่ได้อะสู้มันไม่เป็นอะ ดูทรงเลย
สู้ไม่ได้ อุ้ย
พี่ต้องมาบนด้วยพี่ต้องมาบนด้วยเอ้ยมันน่า
โอ้
กำลัง
จะไม่มา
เองเอา
ไปเพิ่งเคลียร์ล่างเพิ่งทำล่างเสร็จทำเว็บล่างเสร็จแล้ว
ข้างบนมันเอียง
ใจเย็นนะ
น้องบน
ขึ้นไปอยู่มันเอียงขึ้นไปอยู่
บนจะเคลียร์รีบเคลียร์
ต้องตีหนีไป
เชย
คองจะเล่นปะคองจะเล่นปะผมกลับไป
แม็กเอาฟิกมาปะ ฟิกผลักมันเข้ามาเว้ย
มี
เอาโทนมาเลยโทนไม่มีรองเท้าโทนไม่มีรองเท้าเดี๋ยวเข้าโทนให้
มึงต้อง มันจะเปิด กูต้องรับบนกูต้องรับบน
เดี๋ยวรอบหน้าเข้าโทนให้
เฮ้ยโอเมนมาข้างล่าง ไปเอาคองได้ปะวะไปไหว
ไข่มังกรกูหมดแล้วนะเว้ย
พี่ต้องไปเคลียร์พี่ต้องเคลียร์ล่าง
ดาร์กเกิด
โอเมนอยู่นี่
เฮ้ยโทนพุ่งมาแล้วไม่จอพี่ทันมั้ย โอ้ไม่ทัน
ตาย แรงเกิน
โอ้โห
แม่งยิงทะลุเกียวเลยอะ
แยกเลยโอเมนเติมโอเมนเติม
ถูกเวลาทำเวฟถูกเวลาทำเวฟ
น้องทำกลางน้องทำกลางพี่ดูให้
เอ้ยโอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ได้แค่นี้ว่ะแม่ง
ผมฝากกลางด้วยนะ
ผมเป็นฟิกล็อกไม่โดน
ไปแล้ว
ได้เหมือนกัน
ผมฝากกลางด้วยพี่ต้อง
ได้ฝากกลางด้วย
ถ้าจอลงมาทันเมื่อกี้น่าเสร็จ
ฝากด้วยผมฝากด้วยผมฝากด้วย
พอแล้วพอแล้วไม่เจ็บแล้วนะไม่เจ็บแล้วนะ
ได้แค่นี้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 
อย่าพยายามอยู่ใกล้กูนะเว้ยกูโดนสีฟ้าแรง
มันต้องเล่น
มันไปเอาของมันไปเอาของดิฟถอยถอยก็ได้นะดิฟ
ตรงนี้ไม่มีโอเมน
ผมว่าให้น้องมันดันลึกแล้วเอาซุปไปซ้อนก็ได้นะล่างอะเพราะว่ามันเอาคองนะฆ่าได้นะน่ะ
เอาเลสไปเอาเลสก่อนเดี๋ยวไป
เฮ้ย
ไป ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูของให้มันโดน เอามันทุนตายเดี๋ยวดูเดี๋ยวไล่ให้
เติมดิเติมดิเติมดิเอง มารอเล่นกลางได้ปะ
เฮ้ยตึงเปียตึงเปีย
มันมาแล้วนะไม่เอาไม่
สวยจัดสวยจัด
ใจเย็นใจเย็นไหมใจเย็นไหมเฮ้ย
สวยจัดสวยจัดแม็กสวยจัดช่วยแม็กหน่อย
เมนจับเป้า
โอ้โหเหี้ยโทนยิงโคตรแรงเลย
ถูกเวลาทำเวฟต่อ ไปแล้ว ผมเล่น
มันยิงแรงจังวะโอ้โหดาบแดง
ถูกเวลาเล่นทำ
อิลูเมียไอเมียแข็ง
เมียแขก
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โทษว่ะ โอ้โหแพ้แบบนี้อิลูเมียแข็งใส่กู
พี่ต้องกลาง
เฮ้ยสวยแม็กทำได้แม็กทำได้แม็กทำได้ แม็ก
อือหือ
วิ่งวิ่งหน่อยแม็กวิ่งหน่อย
อือหือ
ต้องสปริงพี่
เอ้ย
ตัวมันน่ารำคาญด้วยนะ
หาจังหวะเล่นไม่ได้เลยว่ะมันตึงว่ะ
ช่วงต้นๆก็ดีอยู่หลังโทนแม่งปีจัดเลยเข้าไปถึงแม่งยิงโดนทูเลนช็อตก็แรงโทนก็ยิงแรงอีก
โอ้โหผมไม่ได้เล่นเลยหาจังหวะไม่ได้ แครี่โอ้99ดาวอีกแก กูทำ100 ดาว20กว่ารอบแล้วผมสลับอยู่เงี้ย99 ดาว100 ดาวแม่งทำคลิป100 ดาวไปแล้วก็ ผมก็ยังล่วงอย่างงี้โทนครับทำได้ดีมาก Purify ล้าง แอนติตูเลนได้โอ้โห damage 47 เปอร์แต่แพ้ผมทำ damage ไม่ค่อยได้ว่ะแบบไม่ค่อยมีตัวทำจังหวะให้สุบช้างหน้า support แก้อีลูเมียไม่ได้แก้ไม่ได้ แปลกโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้นวบโดนสอนไป กับ offlane ละ bye bye สวัสดีครับ